สวัสดีครับ The Side Arm มาพบกับคุณอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาคุยเรื่องซองปืนนะครับ ซองปืนที่อาจจะเป็นเฉพาะทางซะหน่อย ก็คือซองปืนที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่เรากำลังจะเอามาให้ ดูกันเนี่ย มันจะเป็นซองปืนกล็อกที่ติดไฟฉายนะครับ ตรงนี้ไม่มีอาวุธปืนจริงเลยนะ เราจะใช้เป็น blue gun แทนนะครับ ซองตัวนี้ นะครับ เป็น Duty Holster นะครับ ของ BLADETECH Level 3 โอเคไหมฮะ BLADETECH แท้จากอเมริกานะครับ แล้วก็จะมี ตัวย้ายจุด ลวด Quick Release นะฮะ ย้ายจุดเพื่อเปลี่ยนตำแหน่ง การเก็บของซองด้วย นี่คือชุดที่ติดเข็มขัดนะครับ อันนี้คือซอง TMS นะฮะตัวนี้ ใส่ล็อกไปอ่ะ ซองปืนครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เป็นซองปืนเลเวล3นะครับ เป็น Duty Holster ซึ่งจะ drop ลงมาเล็กน้อย เข็มขัดจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็น drop ประมาณกลางๆเนี่ย น่าจะ mid height นะครับ นะฮะตัวนี้เนี่ย เป็นซองเลเวล3เพราะว่ามันมีระบบล็อก ถึง 2 ชั้นด้วยกันนะครับอ้าว2ชั้นทำไมเรียก 3 ผมเคย พูดในรีวิวเมื่อสมัยก่อนแล้วนะ ระบบชั้นที่ 1 นะครับ ก็คือสลักตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย นะ มันจะต้องถูกเปิดออกมาก่อน นะครับ เพื่อจะเปิดให้เข้าถึงปุ่มปลด สายรั้ง โอเคไหมฮะ นี่คือชั้นที่ 1 นะครับ ที่จะต้องทำโอเค ปลดตัวนี้ พอเรากดปุ่มปลด สายรั้งเนี่ย สายรั้งมันก็จะดีดออกมาข้างหน้าทันที เมื่อดีดเสร็จเราจึงจะชักปืนออกได้ ซองตัวนี้ใช้กับStreamlight TLR 1 นะครับ อันนี้เป็น Blue Gun เวลาใช้งานนะครับ คุณจะต้อง ปลดล็อก ปุ่มนี้ก่อน นะครับ เพื่อจะให้เข้าถึง ตัวปลดสายรั้ง แล้วจึงจะดึงอาวุธปืนออกมาได้นะครับ ถ้าเก็บไว้แค่นี้นะฮะ ระบบ retention ของเขาตรงนี้ คือระดับหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ที่เห็นรอยบุ๋มเนี่ย นะครับ ปืนมันจะเข้าล็อกไว้ นะ ที่ฐานไฟฉาย โอเค นะครับ มันก็จะล็อก กึกอย่างนี้ โอเคไหมฮะ นี่คือเลเวล1เลเวล1ก็ใช้งานทั่วไปเลยคือ ชักได้เลยนะครับ ส่วนมากเลเวล2แค่นี้ครับ เลเวล2ก็จะมีสายรั้งกดชักนะครับ ใหม่นะ กดชักนะครับ เลเวล3ปิดตัวนี้ด้วยครับ ไม่สามารถกดได้แล้วนะ คุณต้องเปิดตัวปิดล็อกก่อน กด ถึงจะชักออกได้ คราวนี้ถ้าจะใช้ใน ชีวิตจริง นะครับ มันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยว ลองใส่กับเข็มขัดดู เข็มขัดที่เราจะใช้เนี่ย ก็จะเป็นตัว โรนิน นะครับ ตัวนอกเฉยๆ โอเค นะครับ เดี๋ยว ใส่เข้าไปเนี่ย อันนี้เป็น Tek Lock นะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพวกหูร้อยก็ได้นะครับ หูร้อยเข็มขัด อ่ะ เรา แงบเข้าเข็มขัดกัน เรียบร้อย เข้ากับเข็มขัดแล้ว เดี๋ยวลองเอาเข้ากับตัวดู เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ เวลาเราจะหยิบใช้งานเนี่ย เราดันไปข้างหน้านะครับ ดันตัวปิดล็อกเนี่ยอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ ดันตัวปิดล็อกเนี่ยไปข้างหน้านะครับ ซึ่งตัวปิดล็อกก็มาข้างหน้าแล้ว กดปุ่มเปิดล็อกเพื่อให้สายรั้งเนี่ยดีดไปข้างหน้า จึงจะชักปืนออกมาได้ นะครับ ดูอีกทีนะครับ ดัน กด ชัก 3 ขั้นตอนนะครับ เป็นระบบ retention level 3 คำถามก็คือมันเร็วไหม นะ ไม่ได้เร็วนะครับ แต่ต้องใช้ความคุ้นชินพอสมควร ครับ พร้อมไป นะครับ ที่ นะครับ เปิดกดไป นะครับ จะใช้แค่เพียงเลเวล2ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปปิด ตัวปุ่มก็จะกลายเป็น ชักออกมา ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ ปิด เปิด นะครับ เลเวล2 เลเวล1เลเวล2เลเวล3ประมาณนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเลือกใช้ซอง เลือกให้มันเหมาะกับวัตถุประสงค์ แล้วก็ หน้างานของเราด้วยนะครับ วันนี้ The Side Arm ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ